นิทานอีสปเรื่อง ต้นโอ๊กกับต้นอ้อ ณ บึงแห่งหนึ่ง มีต้นโอ๊กใหญ่ขึ้นแผ่กิ่งก้านอยู่ริมฝั่ง และมีต้นอ้อขึ้นอยู่ในน้ำ เวลามีลมพัดมา ต้นอ้อก็เอนลู่ไปตามลม ต้นโอ๊กจึงพูดขึ้นว่า เจ้านี่ช่างมีกล้าหาญเอาซะเลย ขนาดลมพัดเบาๆ ก็ยังโอนเอนตาม ดูข้าสิ ไม่ว่าประจันหน้ากับอะไร ข้าก็ตั้งตัวไม่หวั่นไหว และแล้วในคืนนั้นเกิดมีลมพายุพัดโหมกระหน่ำครั้งใหญ่ ต้นโอ๊กพยายามยืนต้านแรงพายุ แต่ก็ต้านไม่ไหวจนหักโค่นลงในที่สุด ส่วนต้นอ้อนั้นเมื่อพายุพัดผ่านไปก็ชูใบขึ้นตามเดิม ต้นอ้อเห็นสภาพของต้นโอ๊กจึงพูดว่า การที่ข้าเจียมตัวว่าอ่อนแอ เอนลู่ไปตามลม ก็ยังดีกว่าเจ้าที่ทะนงตนว่าแข็งแรงจนพบจนจบเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโอนอ่อนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ดีกว่าแข็งกร้าวกับบ้าบิ่นจนเกิดอันตราย